บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่สู่ผู้สุขคนครับผม ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่ วันพุธที่สิบเก้า มีนาสองห้าหกแปด อันนี้คือมือวันจันทร์ลาวพัฒนามันออก แปดศูนย์ลางหาสี่นะพี่น้อง นะมาตามกันมาเบิ่งกันพี่น้อง ลาวพัฒนา อาจารย์ไก่วันพุธ วันพุธที่สิบเก้า มีนา หกแปด ลาวพัฒนา บนล่างวิ่งรูด บนล่างวิ่งรูด สอง สองกับเก้า เด่นที่เก้า รองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าคู่พี่น้อง เก้าคู่บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อเก้าคู่บนล่างไปกลับก็หลายคู่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เก้าคู่บนล่างนี่ไปกลับก็หลายอยู่เด้ ส่วนเลขสามตัวเด้อพี่น้อง มีสองคู่ หก เก้า สี่ แปด สอง สี่ ก็สิมีเพิ่นสิให้มาอยู่สองคู่ หกเก้าสี่ แปดสองสี่ มาเบิ่งตัวเน้นบาดนี้ เพิ่นเน้นในที่สองสี่เด้อพี่น้องเด้อ กับเก้าสี่ ที่บ่มา ตามรัฐบาลไทยบ่ สามสองสองสามนะพี่น้อง อืมสองสามสามสองเนี่ย ตัวท่าสีนี่เป็นตัวเป็นตัวเด่นได้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อ อันนี้คือลาวพัฒนา อาจารย์ไก่วันพุธที่สิบเก้ามีนาสองห้าหกแปด บนล่างในวิ่งรูด สองกับเก้าเน้นเก้า ส่วนจับคู่กับสองสาม สองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ด เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก เพื่อนเน้นในที่สองสี่กับ เก้าสี่เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลขสามตัวนี่แม่น หกเก้าสี่แปดสองสี่ อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอตามนี้เด้อ มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเลขเก้าคู่เก้าหางนี่ คันว่ามันหลายตัวเขาก็ เจาะเอาแต่ตัวเขามักตัวเขาชอบเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่มักเขาก็ผ่านเนาะพี่น้อง คันว่าเลขหลายตัว อ่ะขอบบุญขอบคุณอาจารย์ไก่หลายครับผมขอให้พี่น้องโชคหมานกันมื้อแลงสองทุ่มครึ่ง เฮงๆรวยๆกันเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชค สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม